คณะอาตมาภาพเครือข่ายพระสงฆ์นักพัฒนาเพื่อสังคมควบคุมปัจจัยเสี่ยงทั้ง 4 ภาค ซึ่งได้มาร่วมกันในการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานในโครงการเสริมพลังเครือข่ายพระสงฆ์นักพัฒนาเพื่อสังคมควบคุมปัจจัยเสี่ยง ในวันศุกร์ที่ 13 มีนาคม 2558 ณ บีเทนอินเตอร์เนชั่นแนลเฮาส์ ขอประกาศปฏิญาณปัญญาร่วมกันเพื่อแสดงเจตนารมณ์ ขอให้พลนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พิจารณาพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่ เพราะมีความสำคัญต่อการสกัดกั้นเด็กและเยาวชนไทยจากการเสพติดบุหรี่ คณะอาตมาภาพได้รับทราบถึงสถานการณ์สำคัญว่า การสูบบุหรี่ สาเหตุของภาระโรคอันดับที่ 2 ของคนไทยก่อให้เกิดการเสียชีวิตมากกว่า 50,000 คน การสูบบุหรี่สร้างความสูญเสียต่อระบบเศรษฐกิจมากกว่า 50,000 ล้านบาทในแต่ละปี ในขณะที่บริษัทบุหรี่ทำกำไรเฉพาะในประเทศไทยได้ถึงปีละเกือบ 10,000 ล้านบาท ปัจจุบันมีเยาวชนไทยอายุ 15-24 ปี ติดบุหรี่แล้ว 1,671,194 คน อุตสาหกรรมยาสูบได้พัฒนากลยุทธ์การส่งเสริมการขายและผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ๆตลอดเวลารวมทั้งใช้วิธีการต่างๆเข้าแทรกแซง สกัดกั้นการพัฒนานโยบายและมาตรการที่มีประสิทธิภาพรวมทั้งทำให้สังคมเกิดความกังขาหรือความเข้าใจที่ไขว้เขวต่อนโยบายและมาตรการที่มีประสิทธิภาพ จากข้อมูลที่ได้รับทราบดังกล่าว คณะอาตมาภาพเห็นพ้องต้องกันและมีสังฆมติว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่อย่างเร่งด่วน เพื่อลดจำนวนเยาวชนรุ่นใหม่ในการเสพติดบุหรี่เพิ่มจำนวนผู้ที่สามารถเลิกบุหรี่ได้มากขึ้น ลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่และรัฐบาลสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ได้มากขึ้น ทั้งนี้ด้วยความตระหนักว่าการแก้ไขปัญหาการบริโภค ยาสูบไม่สามารถทำให้สำเร็จได้โดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งเพียงลำพัง คณะอาตมาภาพในฐานะกลุ่มพระสงฆ์นักพัฒนาเพื่อสังคมเป็นผู้นำทางความคิด และเป็นที่นับถือพุทธศาสนิกชน จึงขอร่วมสนับสนุนการปกป้องเด็กและเยาวชนจากการเสพติดบุหรี่ โดยการร่วมรณรงค์ให้ศาสนสถานทั่วประเทศปลอดบุหรี่และสิ่งเสพติดทั้งหลาย ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี และขอให้ พลนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พิจารณาพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ เพราะมีความสำคัญต่อการปกป้องอนาคตของเยาวชนไทยอีกครั้งด้วย ประกาศเจตนารมณ์ณวันที่ 13 มีนาคม 2558 ในงานประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานในโครงการเสริมพลังเครือข่ายพระสงฆ์นักพัฒนาเพื่อสังคมควบคุมปัจจัยเสี่ยง คณะอาตมาภาพ พระครูสุวรรณโพธิวรธรรม ผู้รับผิดชอบโครงการ พระครูกาญจนสุตาคม ประธานภาคกลาง พระครูโพธิวีรคุณ ประธานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พระครูปลัดวรพล ทิติคุโน ประธานภาคใต้ พระสาธิตธีระปัญโย ประธานภาคเหนือ